ก็ยางงัวพี่น้อง ช่วงแลงๆในยามา อ่อนๆเขียวๆ ถือเคียงแห้งยาอ่อนๆ อ่า ถือคอใหญ่ ตัวนี้ แม่สาวนี่ อีกบ่หลายมื้อพี่น้อง ทำการคลอดแน่นอน เพราะว่าท้องโยดเบิดแล้ว อีกบ่โดนก็ได้กินน้อง ต้องบำรุงจักหน่อย หาหญ้าอ่อนมาบำรุงเพิ่นจักหน่อย นี่ตัวนี้ เถิกคอใหญ่ สีดำ สีดำขี้ดื้อคักตัวนี้ แม่ม่าน ก็คงอีกบ่หลายมื้อ ก็คงสิออก ทำการคลอด ออกจากเว้นไข่อยู่ บ่ได้ออกยามคืน เพราะบ่าวไทบ้านนอนดีแฮง ออกกลางเว้นก็สิไคอยู่ พอได้เห็นเพิ่นออกมา ออกยามมื้อคืนนี่แล้วเลยแหละ นอนหลับดีแฮง นี่อีกแม่หนึ่ง นี่ลูกสาวออกมาได้ อาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลังซนกำลังขี้ดื้อ นี่ เพศแม่ ในลูกสาว ขี้ดื้อแฮงตัวนี้ แต่กำมาแล่นกินกินออก แล่นอ้อมคอกเลยดีแต่ว่าคอกบ่ บ่โลมบ่หยังนั่น คอกแห้งดี กำลังกินหญ้า ได้หญ้าใหม่เพิ่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นา จักสิเฮ็ดหยัง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนานี่ล่ะ พอได้กินหญ้า หญ้ากันแทกหกพอได้ตัดมาให้มันกิน ชีวิตชาวนาก็ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย วิถีชีวิตคนนอนนาแนวนี้ล่ะ ฟังเสียงหยำปวดปวดปวด